ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมก็ได้นะครับ วันนี้ผม PKub จะมา เทสน้อง Katsushika Hokusai นะครับ เดี๋ยวถ้าเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกันในเกมเลยนะครับ ซึ่งด่านอีเวนท์ที่ผมอยากจะรีวิวเนี่ย มันดันจบไปแล้วเพราะผมรีวิวไม่ทัน ผมรีบปั่นอีเวนต์เสร็จวันสุดท้ายพอดีเลยแบบชั่วโมงสุดท้ายอะครับ ผมปั่นอีเวนต์ผมเพิ่งปั่นอีเวนต์เสร็จชั่วโมงสุดท้าย เดี๋ยวขอรับของแป๊บนึงนะฮะ นี่งั้นเอาเป็นด่านด่านง่ายๆเวลสี่สิบก่อนแล้วกัน แล้วแค่จะเอามาดู damage แล้วนะ ไม่ไม่ได้มีอะไรมาก เพราะผมแบบเออก็เพิ่งเล่นเล่นได้ไม่นานเท่าไหร่ นี่เดี๋ยวเรายืมเพื่อนเป็นโมแคสมีไหมอ่า นี่ไงโมแคส นี่ฮะ เดี๋ยวขอสลับ ซี อี แป๊บนึง ใส่เป็นอันนี้น่าจะดีกว่า ได้เพิ่ม เอ็น พี Strength สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Art Card Critical Strength สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็ได้ชาร์จเกตไปด้วย เดี๋ยวใส่มูมูซาชิเท่ๆไป ก็ทีมก็จะประมาณนี้นะฮะ อันนี้ผมเอามา test damage เฉยๆนะ ไม่ไม่ได้มีอะไรมาก แล้ว เอ็น พี ไม่ห้าด้วยนะครับผม อันนี้ขอบอกไว้ก่อน เพราะปั่น quest สุดท้ายมันไม่ทันจริงๆ พอดียุ่งนิดหน่อย ช่วงนี้ก็อาจจะลงคลิปน้อยนะครับ ต้องขอโทษตรงนี้ด้วยจริงๆ อ่ะ มา เราเข้าด่านกันมาแล้ว เดี๋ยวผมจะให้เอออาร์เทเรียรูเลอร์เก็บเก็บ wave แรกไปก่อนเลยนะ เนี่ย ใส่ไปเลย อันนี้ เออยังยังเป็นเวลเวลหกสิบอยู่นะ ก็จะไม่ไม่ได้แรงเท่าไหร่ stat stat โจมตีก็มีแค่เจ็ดเจ็ดพันเก้าเจ็ดพันเก้าเองมั้ง หรือเจ็ดพันกว่า ถ้าเจ็ดพันสามเจ็ดพันสี่มั้ง ผมก็จำไม่ค่อยได้ตะกี้ มา wave สองละ อืม ตีธรรมดาไปก่อนก็ได้นะ ตอนนี้กำลังกังวลอยู่ว่า เอ็น พี จะเต็มไหม การ์ดขึ้นไม่ค่อยสวยเลย โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ จิบจิบโอเค ได้หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ โอ้โห รีรีการ์ดสักหน่อยตะกี้การ์ดขึ้นไม่สวยเลยเห็นแล้ว เฮ้อเลย ผมเฮ้อเลย เอ้ยใจเย็นใจเย็นจ้ะอ้าวเอาเวรละ เอาเวรแล้วไง ตีตายก่อนอีก โอ้ย ทีนี้หักขี้ปัดโถ อืม ตีเก็บเกก่อนแล้วกัน <laughs> โอ้อาสามใบไม่ขึ้นเลยเว้ย แย่จะจัดเอาตีตายก่อนอีกอ่ะ โอเคร้อยสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ที่ผมใช้เป็น เอ็น พี เอ็น พี หนึ่งนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ เอ็น พี หนึ่งผมพูดผิด เอ็น พี สี่ ขาด เอ็น พี ไปหนึ่ง เสียดายบนทำห้าไม่ทัน เกรดก็จะอยู่ประมาณนี้นะ คือแบบร้อยร้อยยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ turn นี้มี art card สามใบเนาะ รวมโฮกุด้วย ก็น่าจะได้ เกรดร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์น่าจะแรงอยู่แหละ อืม ทุกท่านคิดว่าได้ damage กันเท่าไหร่ ผมก็ว่าน่าจะแสนแสนประมาณเกือบแสนห้ามั้ง ถ้า เอ็น พี ห้าน่าจะแรงกว่านี้ น่าจะสักแสนหก เนี่ย ไปเลย ชึบ โอ้ยแสนเจ็ดเลยเหรอ เฮ้ย แรงเหมือนกันนะ แต่ก็เป็นโฮกุเดียวอะนะ แถมชนะชนะทางด้วย ก็ไม่แปลกเท่าไหร่ ก็ ก็รีวิวก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ขอโทษที่แบบทำให้เลิศเลิศหรูไม่ได้นะ ช่วงนี้ก็อาจจะลงคลิปน้อยหน่อยต้องขอโทษตรงนี้ด้วยจริงๆ พอดีผมมีธุระแล้วก็พยายามจะหาคอนเทนต์มารีวิวให้อยู่แหละ แต่แบบ คือผมก็ไม่ได้อยาก หาคอนเทนต์อะไรที่ไร้สาระเท่าไหร่ ก็พยายามจะทำไปเรื่อยๆนะฮะ ก็อย่าเพิ่งเลิกติดตามกันนะครับ ขอขอเลย เนี่ยของผมก็มีประมาณนี้เอง โอ้ attack อี attack เจ็ดแค่เจ็ดพันหกสิบสี่เองเหรอ โอ้ ก็มีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ